กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็มีกับผมคนเดิมในรายการ Call Me Petchy และในวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับ เสียงแบบนี้นะครับ แน่นอนครับ เราจะมาเล่าเรื่องตัวละครผีตัวใดตัวหนึ่ง ซึ่งในคลิปนี้นะครับ ถ้าทุกคนกดมาดูเนี่ย ทุกคนคงจะรู้นะครับว่าคลิปเนี่ยเกี่ยวกับร่างทุกร่างของผีคุณยายนะครับ ว่าผีคุณยายเนี่ยมีร่างอะไรกันบ้างนะครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาทำความรู้จักผีคุณยายกันคร่าวๆกันก่อนนะครับ ผีคุณยายนะครับก็เป็นแม่ของแม่ Slendrina นะครับ และตัวผีคุณยายนะครับจะเป็นตัวละครที่จับเราไปขังไว้ในบ้านนั่นเอง ถ้าเกิดเราดูจาก cutscene นะครับ ตอนที่เราอยู่ในป่าเนี่ยเราเหมือนกับจะดูหลงทางนะ แล้วก็จะพบกับผีคุณยายเนี่ยเอากระบองฟาดหัวจนสลบ และเมื่อตื่นมาอีกทีหนึ่งนะครับ เราก็จะพบว่าเราอยู่ในบ้านของเธอแล้ว ซึ่งตัวละครตัวนี้นะครับมีความโง่และความฉลาดในเรื่องเดียวกันนั่นก็คือ การรับรู้ประสาทสัมผัสการได้ยินครับคุณผู้ชม แน่นอนครับว่าถ้าเกิดว่าสมมติว่าเราทำเสียงอะไรตก หรือว่าทำเสียงอะไรที่แบบมันอยู่ในบ้านของคุณยายเนี่ย คุณยายแกก็จะได้ยินแล้วก็เดินไปหาตรงจุดนั้นนะครับ ซึ่งก็เป็นอะไรที่ฉลาดนะครับ แต่ก็เป็นจุดอ่อนในเวลาเดียวกัน เพราะว่าเราสามารถล่อเสียงพวกนั้นเพื่อให้คุณยายหลงกลได้ และดูเผินๆอย่างนี้นะครับ คุณยายก็ไม่ได้โง่ซะทีเดียวนะครับ คุณยายยังมีพกกับดักหมีเอาไว้ตามทางอยู่ เพื่อทำให้ผู้เล่นที่เดินไม่ระวังเนี่ยโดนจับแล้วก็กัดขาเอาได้นะครับ และตอนนี้นะก็ถึงเวลาอันสมควรแล้วนะครับ ผมก็จะมาเปิดเผยทั้งเจ็ดร่างของผีคุณยายเลยนะครับ ว่าผีคุณยายเนี่ยมีร่างอะไรกันบ้าง ร่างแรกนะครับ ร่างโกรธ ร่างโกรธตรงนี้นะครับ เกิดวิธีการทำให้มันเกิดขึ้นได้เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ง่ายๆเลยอย่างเช่น เราไปถือตุ๊กตาหมีของ Slendrina เอาไว้ทำให้คุณยายเนี่ยเกิดอาการตาแดงแล้วก็โมโหเรา สอง ร่างคริสต์มาส ซึ่งในร่างนี้นะครับก็ไม่มีอะไรแปลกใหม่นอกจากสวมหมวกซานตาคลอสนั่นเอง สาม ร่างคริสต์มาสแต่เวอร์ชั่นฝันร้าย ซึ่งอันนี้ก็เป็นร่าง nightmare ของผีคุณยายนะครับ ก็แค่ไม่มีอะไรนอกจากสวมหมวกซานตาคลอสนั่นเอง สี่ ผีคุณยายในร่างฝันร้ายครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นเวอร์ชั่นปกติ เป็นร่างปกตินะครับ ไม่ได้สวมหมวกซานต้าอะไรทั้งสิ้นนะครับ เพียงแต่เป็นเวอร์ชั่น nightmare ที่น่ากลัวในระดับหนึ่งเลยนะ เออ ห้า ผีคุณยายในเวอร์ชั่น nightmare แล้วก็โกรธ ผีคุณยายเนี่ยเวลาโกรธก็ดูน่ากลัวแล้วใช่ไหม แต่เนี่ยเป็นร่าง nightmare ด้วยเนี่ย โอ้โห บอกเลยว่า ขนตูดลุก หก ผีคุณยายร่างแช่แข็ง แน่นอนครับ ร่างนี้เกิดจากความโง่ของผีคุณยายนะครับ เมื่อผีคุณยายเนี่ยไปเหยียบตรงกับดักน้ำแข็งเนี่ยทำให้ไอน้ำแข็งเนี่ยทำให้ตัวแกเนี่ยแข็งนะครับ ก็เลยกลายเป็นผีคุณยายแช่แข็งแบบโง่ๆแบบนี้ และตัวแกก็ยังมีความเปราะด้วยนะครับ เมื่อเราเดินไปชนเนี่ย ตัวแกจะล้มแล้วก็แตกเป็นเสี่ยงๆ
สลายเป็นล้านๆชิ้นเลย แล้วแต่ละชิ้นก็แตกออกเป็นเสี่ยงๆแล้วในที่สุดใจที่แตกออกเป็นเสี่ยงๆก็ถูกบดละเอียดจนเป็นผุยผงหมดเลย
เจ็ด เวอร์ชันนี้นะครับเป็นเวอร์ชันเดียวที่ไม่มีในโทรศัพท์นะครับ เพราะว่ามันเป็นเวอร์ชันในคอมนั่นเอง ซึ่งเวอร์ชันนี้ก็จะมีการปรับแต่งตัวละครให้มันดูแบบสวยงามกว่าในเวอร์ชันมือถือค่อนข้างเล็กน้อยนะครับ ผมมองว่าเล็กน้อยนะ ก็ถือว่าเป็นเวอร์ชันที่มีการพัฒนานะครับ เพราะว่านั่นแหละมันเล่นบนคอมไง มันก็ต้องมีอะไรที่มันดูสวย smooth ถูกไหมล่ะ และนี่ก็คือเจ็ดร่างของผีคุณยายนะครับ ก็ใครถ้าชอบคลิปนี้นะครับ คลิปข้อมูลแบบนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ก็จะเป็นกำลังใจให้ทำคลิปมากเลยเนาะ ก็ส่วนจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็สวัสดีครับ